เกมนี้ให้ชื่อตอนว่า สายโยนต้องมาแล้วล่ะนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม FC พี่ๆน้องๆสหายนักโขกทุกๆท่าน มาพบกันอีกแล้วครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้า อยู่ในแอปหมากรุกขั้นเทพออนไลน์ จับคู่มาเจอกับท่านสุพัฒน์ 1481 คะแนนยอดเซียนหมากบาดาลนะครับ เป็นหมากสีแดง เปิดเม็ดขึ้นมาแล้วเบี้ยขึ้นมาน่าจะเป็นม้าเทียมนะครับหมากสีแดงครับม้าเทียมมาแล้วก็เราก็ปูเบี้ยครับไก่เก้าฟ้าก็เกมนี้ก็เป็นม้าซ้ายนะครับ เบี้ยริมแทงขึ้นไปนะครับ น่าจะดีที่สุดนะครับในตำแหน่งนี้ ดันเบี้ยขึ้นไปครับปูสามเบี้ยทางด้านปีกขวานะครับ ขุนขยับมาแบบนี้ก็ แทงริมครับนะครับจะเอาเปรียบนอกในกันนิดนึงนะครับคู่ต่อสู้ไม่เอากับเราก็ฝังสูงครับได้เบี้ยสูงมรณะนะครับเสริมโคนทางด้านปีกขวาขึ้นไป เราจะนำขุนนะครับไปเก็บทางด้านปีกขวานะคู่ต่อสู้เอาเรือมารอก็ไม่ต้อง สนใจแล้วนะครับไปอย่างเดียวนะครับยังอีกไกลนะครับปูเบี้ยปูสามมาแบบนี้กินตัดเข้าไปก่อนครับ คู่ต่อสู้พลาดหรือเปล่าเนี่ยตำแหน่งนี้ ปูเบี้ยมาอีก ปูเบี้ยก็ เสริมโคนขึ้นไปผูกเบี้ยครับ คู่ต่อสู้น่าจะขยายมาครับขยายม้ามาจริงๆจังหวะนี้ถ้าเก็บขุน เขาทิ่มใส่เบี้ยเรา ดันเบี้ยสกัดไว้ก่อนนะครับเบี้ยขอไข่ดันขึ้นไปดีกว่านะครับคู่ต่อสู้อาจจะแทงขึ้นมา เราก็ ดันเบี้ยสวนขึ้นไปนะครับ ทรงมันตันๆยังไงไม่รู้นะครับแต่คู่ต่อสู้กินตัดครับกินตัดก็กินมาแบบนี้เดี๋ยวเราจะเก็บขุนให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ อาจจะนำโคนไปผูกเบี้ยทางด้านปีกซ้ายนะครับ ดูจังหวะอีกทีครับแต่เราต้อง หมากอ่อนซ้อนเรือแน่ๆนะครับโจมตีเบี้ยริมนะครับเบี้ยจุดอ่อนของสีแดง นะครับ คู่ต่อสู้ถอยมากลับไปแล้วเราก็ดำขุนขึ้นมา เสริมโคนขึ้นมานะครับของสีแดงเราก็ เสริมโคนขึ้นไปก่อนนะครับ นำเรือมาจับกินม้าเราหรือมีม้าผูกมีเม็ดผูกอยู่โอเค ไม่มีปัญหาก็นำเรือขยับไปนิดนึงผูกเม็ดครับผูกเม็ด เรือมาผูกเม็ดของสีขาวนะครับ แต่จุดมุ่งหมายของเราก็คือ จะนำเรือมาซ้อนนะครับเป็นการหลอกล่อกันนิดนึงนะครับคู่ต่อสู้ก็น่าจะรู้นะครับนำเรือมาแบบนี้ก็ หมากอ่อนซ้อนเรือ ไปครับ คู่ต่อสู้จะเอายังไงครับยอมให้กินเบี้ยหรือเปล่า หรืออาจจะถอยโคนไปผูก ถอยโคนไปผูก โอเคนั้นเราเอายังไงต่อ หมากดูตันๆนิดหนึ่ง ดันเบี้ยขึ้นไปไหม ดันเบี้ยขึ้นไปเบี้ยตำแหน่งงองูดันขึ้นไป คู่ต่อสู้จะกินไม่กินก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ถ้ากินมาแล้วก็นำเบี้ยกินขึ้นไปเป็นเบี้ยซ้อนนะครับ หรือไม่ก็อาจจะนำม้ากินขึ้นไป แล้วค่อยเอาเม็ดขึ้นไปแลก ก็ได้นะครับ ดูกันอีกทีครับก็ต้องดูคู่ต่อสู้ก่อนครับว่าคู่ต่อสู้จะเดินอะไรจะกินกับเราไหมหรือไม่กินนะครับ ถ้าไม่กินเราก็อาจจะหมุนม้านะครับ หมุนม้ามายืนตำแหน่งงองู3แทนนะครับ เพราะว่าทางด้านปีกขวาเนี่ยเราขึ้นไม่ได้แล้วคู่ต่อสู้เดินเรือมาผูก ก็คงต้องหมุนนะครับ หมุนม้าม้าหมุน ดูจากรูปทรงหมากแล้วคู่ต่อสู้น่าจะไม่เอาอะไรนะครับรอให้เราบุกนะครับ ถ้าอยากจะขึ้นไปต่อก็คงต้องโยนตัวหรือเปล่า นะครับว่าเพราะว่าตัวใหญ่เราขึ้นไม่ได้เลยนะครับ หมุนม้า ก็ดีที่สุดครับน่าจะต้องหมุนม้านะครับ ตัวอื่นไม่มีอะไรที่จะทำครับ เอาคนไปกินเบี้ยก็ไม่โอเคนะครับ ทั้งม้าทั้งเม็ดของคู่ต่อสู้ก็จะมาอีก หมุนม้าดีที่สุดครับคู่ต่อสู้ก็ดึงเรือกลับแล้วก็เดินดันม้าขึ้นไป ยืนเป็นม้าเทียมไปเลยครับ เรือคู่ต่อสู้ก็ออกไม่ได้ครับถ้าออกไปทางอื่นเราจะกินเบี้ยจังหวะนี้ก็สายโยนต้องมานะครับโยนม้าให้เม็ดกินไปเลยนะครับเป็นไงล่ะนี่ ข้อหาหมั่นไส้ครับไม่รู้จะทำยังไงครับคู่ต่อสู้ ไม่บุกนะครับ หรือว่าบุกไม่ได้จังหวะนี้เราเอาเบี้ยตัวไหนกินดี เอาเบี้ย ทางซ้ายกินน่าจะดีกว่านะครับ เพราะว่าคู่ต่อสู้ปูเบี้ยคู่ไม่ได้นะครับ กินเข้าไปครับ ตอนนี้เรือของคู่ต่อสู้มีปัญหาครับเราก็ดันโคนขึ้นไปนะครับมนโทนั่งแท่น ค่อยมีภาษีขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ โยนมาแลกเม็ดไปแล้วนะครับ แต่เรามีเบี้ยครับเบี้ยเป็นกลุ่มเป็นก้อนตรงจุด center กลางกระดานคู่ต่อสู้ใช้เบี้ยกินเข้ามาก็เบี้ยกินขึ้นไปครับ ถ้าเบี้ย3ตัวนี้หงายได้ก็ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับเบี้ยคู่เทวดานะครับ อยู่กลางกระดานครับทำให้ม้าของคู่ต่อสู้ไม่สามารถขยับขยายตัวหมากได้นะครับ ก็ต้องมาดูกันต่อครับว่าคู่ต่อสู้จะทำอย่างไรนะครับเรตติ้งก็ถือว่าไม่ธรรมดาครับในแอปนี้นะครับเกือบเกือบ 1,500 นะครับ 1,481 คะแนน ขยับเรือมาจับเบี้ยเหรอ เอาไงจังหวะนี้ เมื่อกี้โยนม้าแลกเม็ดแล้วนะครับ จังหวะนี้มีไอเดียอีกนะครับ เม็ดแลกเบี้ยไหม เม็ดแลกเบี้ยไปเลยนะครับ เอาไม่ใช่ครับเอาโคนแลกเบี้ยดีกว่าครับ เอาโคนปักเข้าไปกินเบี้ยไปเลยนะครับ โยนตัวใหญ่ให้กินล้วนๆนะครับ เก็บทหารเล็กไว้นะครับ พลทหารนะครับ เบี้ยของเราก็เปรียบเสมือนพลทหารครับทหารเล็กนะครับ ทหารราบก็ว่าไปนะครับ โปรดรับชมด้วยความบันเทิงครับก็มาดูกันครับว่าคู่ต่อสู้จะกินกับเราไหม นะครับคนด้านหลังนะครับของคู่ต่อสู้ก็จะฟรีเหมือนกันนะครับ เราสามารถกิน 2-1 ได้นะครับ แต่ถ้าคู่ต่อสู้นำเบี้ยกินขึ้นมาเราจะยังไม่เอาเรือกินโคนนะครับ เพราะว่าเราใช้ม้ากินปักเข้าไปอีกหนึ่งทีนะครับ โคนคู่ต่อสู้ยังหนีไม่ได้นะครับ ถอยหลังไปก็เรือขาดนะครับ ดันขึ้นมาก็โดนกิน 2-1 ก็โอ้โหเกมนี้ ถึงคู่ต่อสู้จะมีตัวใหญ่เยอะกว่านะครับแต่ เบี้ยเราเยอะกว่านะครับโอเคกินตัดเข้าไปครับ ได้คืนมาหนึ่งแล้วครับ คู่ต่อสู้ขยับเรือจะออกมาตำแหน่งไหนเอ่ยไม่เป็นไรจังหวะนี้ก็ ถอยม้ากลับมาไล่เรือครับไล่เรือ แล้วก็จับกินม้าฟรีนะครับ คู่ต่อสู้จะเห็นไหมดีนะไม่ติดจังหวะรุกนะครับไม่งั้นกินม้ารุกก่อนนะครับจังหวะนี้ก็กินมากินกลับไม่โกงครับ คู่ต่อสู้ใช้ม้าแลกม้าไปแล้วนะครับเนื่องจากม้าก็ขยับขยายลำบากครับ เราก็ใช้เบี้ยกินไล่ม้าม้ากลับไปอยู่ในนั้น ก็ดันเบี้ยขึ้นไปครับ ถ้าโคนขึ้นมาแล้วก็ดันเบี้ยใส่โคนเลยนะครับ โคนกับม้าของคู่ต่อสู้ค่อนข้างที่จะติดนะครับจังหวะนี้ก็ดันขุนขึ้นไปถ้าโดนรุกก็นำเม็ดไปปิดนะครับ เกมนี้กระชับพื้นที่ได้ ค่อนข้างที่จะไม่ยากนะครับ เพราะว่าตัวใหญ่ของคู่ต่อสู้ไม่สามารถขึ้นมาได้นะครับ เรามานับตัวหมากกันนะครับว่าก็เท่ากับโอ้โห เบี้ยถ้าหงายหมดก็เท่ากับรวมเม็ดด้วยก็เป็น4เบี้ยสู้กับม้าครับโอ้สู้ได้สบายนะครับตำแหน่งนี้ก็หงายไปเรียบร้อยก็ คราวนี้ก็ใช้เรือรุกปักเข้าไปหนึ่งดอกบอกเพื่อนกันครับ คู่ต่อสู้ถอยขุนไปแล้วก็ นำเบี้ยไปไล่กินม้านะครับเราจะกินเบี้ยฟรีคู่ต่อสู้ไม่ยอมครับใช้ม้าไปผูกก็ ถอยเบี้ยหงายกลับมาดีกว่าครับ ที่แรกว่าจะไหลโคนนะครับใช้เบี้ยดีกว่าครับ นะครับ เบี้ยอีกตัวหนึ่งเราจะได้หงายได้นะครับ คู่ต่อสู้จะเอายังไงต่อนำขุนมาจะกินเบี้ยฟรีแบบนี้ก็รุกปักเข้าไปอีกหนึ่งดอกครับ ขุนถอยไปแล้วก็หงายเบี้ยเรียบๆนะครับเดี๋ยวเราจะนำเบี้ยหงายทางด้านปีกซ้ายนะครับแทงใส่โคนนะครับของคู่ต่อสู้ คู่ต่อสู้จะทำอย่างไรก็น่าจะกินนะครับโอ้แทงไม่ได้ครับแทงไม่ได้ ต้องถอยเบี้ยกลับมาก่อนนะครับ แล้วเราค่อยทิ่มนะครับ ทิ่มแทงหัวใจกันนิดนึงนะครับ ทำให้ตัวหมากของคู่ต่อสู้ต้องมาสละกับเบี้ยตัวเล็กนะครับของเรานะครับ นำเรือมากันก็ใช้เบี้ยปักเข้าไปอีกหนึ่งดอกคู่ต่อสู้เอาไงครับ คงต้องกินกันแล้วนะครับในตำแหน่งนี้หนีไม่ได้นะครับ หรือว่าหนี ไปแบบนี้ก็ ใช้เรือกินครับใช้เรือกินตัดกำลังไปเลยนะครับม้าของคู่ต่อสู้ออกไม่ได้คู่ต่อสู้ยอมแพ้ไปในตำแหน่งนี้นะครับโอ้โห ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วพบกันใหม่ EP หน้านะครับคลิปหน้าสวัสดีครับ